สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาท่านผู้ชมครับเดินทางมาหาครูบาวัดป่า นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับงวดที่ผ่านมานะครับโค้งสุดท้ายนะครับผมเดินทางมาหาครูบา นะครับครูบาว่าหลวงพี่อยู่ป่าช้า นะครับให้มางวดที่ผ่านมา หนึ่งสองสองหนึ่ง นะครับครูบาว่ากระตรงกับของครูบานะครับแต่ว่าครูบาลงให้ อ่า ของหลวงพี่อยู่ป่าช้า นะครับท่านผู้ชมของครูบาเน้นหนึ่งหนึ่ง นะครับเอานะครับครูบาว่ามาด่วน ฝันดีแล้ว นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หลวงพี่อยู่ป่าช้าให้ต่องวดแล้วนะครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหนึ่งสองมาสองหนึ่งนะครับให้มาหางเดียวหนึ่งสองเจ็ด อ่ามื้อนี้จะมาให้มาย้ำให้พร้อม นะครับแล้วก็พาพามาฟังครูบาวัดป่านำนะครับ ว่าฝันดี เอามาหอดมาถึงแล้ว เข้าไปกราบนมัสการครูบานำกันท่านผู้ชมบรรยากาศกะ เงียบดีนะครับบรรยากาศเงียบดีต้นไม้เยอะนะครับ กลางคืนนี่ว่างเว้งปุ่นละครับท่านผู้ชม เอาเข้าไปหาครูบาวัดป่านำกันครับผม เอาท่านผู้ชมเข้าไปหาครูบานำกันนะครับผม กราบนมัสการครับครูบาครับ
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
เออสาธุสาธุนะ
ครับผม จังไงครับผม
เฮ้ย
ฝันได้ครับ
ฝันแล้วฝันแล้วแต่บ่ได้เป็นตัวเด้
ฝันแล้ว ครับ
แต่ว่าเฮาตีเลขก็ตีแบบแบบประมวลมาตั้งแต่ต้นงวด
ครับ
ที่ครูบาบ่ลงนะมันบ่เป็นตัว
ครับ
ถ้าเอาเป็นตัวบ่ได้เลยงวดนี้
อืม
ค่ะ
อืมจื่อได้ว่างวดก่อนน่ะผู้เฒ่าหิวเด็กน้อยมาให้ครูบาแล้วใส่ตะกร้ามาให้สองคนน่ะ
ครับ
มันพอมีเลขอยู่หั่นน่ะสี่หนึ่งหนึ่งเนาะ
ครับ
ครูบาก็ได้อยู่ครูบาก็เอาเตียเอาเด็กน้อยสองคนน่ะใส่
ครับ
ซื้อหนึ่ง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 สองนั่นล่ะสองหนึ่งนั่นล่ะ
ที่ครูบาว่าเออหลวงพี่อยู่ปราสาทได้มาตรงกันมักตรงกัน
เออที่มาตรงกันกับ
คือหนึ่งสองสองหนึ่ง
เออ
นี่ท่านผู้ชม ของหลวงพี่อยู่ป่าช้านะครับ ของหลวงพี่อยู่ป่าช้าหนึ่งสองมาสองหนึ่งนะครับคือว่าตัดนี่นี่ครับท่านผู้ชมกันหนึ่งสองสองหนึ่งแหละครับตัวน้ำ
เออ ก็ครูบาล่ะเป็นเอาเอาตัดจังตัดตัวนี้ให้เพราะมันตรงกับเลขครูบานะกับหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งสอง
ครับ ครูบาเลยว่าตรงกันว่าตรงลงของครูบาก็ได้นะครับเพราะว่าตรงกับของหลวงพี่อยู่แล้ว ของครูบาเป็นเน้นแต่หนึ่งหนึ่ง
อ่าเป็นหนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
แม่น
ครับผมอืม
เพราะว่าอันเลขเลขแบบติดอยู่ในตะกร้า
ครับ
เด็กน้อยไปสองคนน่ะนะมันบังมันบัง
ครับ อืม
เลขไปติดอยู่ในสี่หนึ่งหนึ่ง
อืม
ครับ
ค่ะครูบา
แต่เด็กน้อยอยู่ ก็เลยเอาเด็กน้อยสองคนใส่ได้บ่ได้ลงสิบสอง
ครับ เดี๋ยวจังสรุปของอ่า
เออจัง
ย่ำของหลวงพี่อยู่ป่าช้าให้ไปนำ
อ่า อ่าอ่า
นะครับมาฟังครูบาก่อนว่าฝันว่าจังได
ฝันบ่ได้เป็นโตดอก
อ่า ครับ
ก็เลยบ่อยากกล้าลงไปที่ที่บ่ได้ลงมาโดน
ครับ
ฝันต่องวดน่ะฝันนั่นฝันเห็นเด็กน้อยมียิ่งอยู่เทิงเถียงนาสูงสูง
อืมค่ะ
ไปพ้อเถียงนาสูงสูงเด็กน้อยเป็นตาฮักแท้อุ้มอุ้มอุ้มมันว่า
ครับ
อุ้มอุ้มมันเอ็ดเอ็ดมือจังซี่ล่ะอุ้มอุ้มมันอะแห่อุ้มลงอะนะ
ค่ะ
ครับ
ครูบาก็บ่กล้าบ่ายย่านมันเป็นผิดศีลในฝัน
ครับ
พ่อแม่เขาไปใส่เบิดก็เลี้ยวไปก็อุ้มอุ้มอุ้มอยู่หั่นล่ะก็ตื่น
ครับ
ก็บ่ฝันหยังแต่โดนล่ะแต่
อันนี้ อันนี้ที่ฝันตั้งแต่ตองวด
เออต้องงวดเลยไล่มาแต่ต้องแล้วบัดนี้มามาฝันอีกหลาย สองสามมื้อผ่านมาแล้วบ่ฝันหยังก็มาฝันอีกเพราะมันหลายมื้อเนาะ
ครับ
ก็มาฝันว่าครูบาเนี่ยก่อโรงครัวนี่นี่ฝันว่าได้เฮ็ดโรงครัว
ค่ะ
ครับ
มันคืออึดแต่สร้างนี่เฮ็ดเองเลยว่าซั่นครูบาก็เลยลงคูณเองบ่ได้เฮ็ดได้สร้างจังซี่ดอกคันบ่เฮาบ่เฮ็ดก็บ่แล้วดอกครูบาก็เลยเฮ็ดเฮ็ดให้มีมียิงสองคนมาตามปูนครูบา
ครับ
ครูบาก็ขึ้นก่อเองนี่แหละมียิงสองคนน่ะตามปูนใส่กระบะปูนพอมีเอาเอาเอาซีนซีนตอนเฮาตอนเฮาตอนเฮาแขนนี่แหละ
ครับ
อืมค่ะ
ตอนเฮาแขนเฮาแขนเนี่ยเนื้อเนื้อเฮาแดงก็คือตอนเฮาแขนเฮาแขนเฮาแขนทิ่มลงกระบะปูนแล้วบัดนี้ก็เลยเอาไปตักเลือดมาเทใส่บัดนี้คนคนคือปูนเนี่ยแต่มันบ่บ่แม่นปูนเด้เป็นซีนสันมีแต่ตอนเฮาแขน
ครับ
กับเทเลือดลงไปแล้วก็ตักใส่คู่ครูบาแล้วก็หิ้วไปให้ครูบาครูบาก็เอาซีนก่ออิฐ
ครับ
มันมันบ่เป็นโต
อืมฝันบ่ได้อืม
เออมันมันครูบาก็เลยบ่บ่กล้าลง
ครับ
บัดนี้มาวันวันพระนะวันพระนะก็มาฝันมัน
ครับ
วันพระนะก็มาฝันว่าไปบิณฑบาตหรือไปไสล่ะ
ครับ
ได้ยินเสียงเด็กน้อยฮ้องฮ้องก็เลยหาเสียง
ครับ
พอไปพ้ออันไปพ้ออันมียิ่งเว้าได้บ่ใส่โลออกมาไหม
ครับ
อืม
เกือกอันเด็กน้อยฮ้องแง่ๆแล้วก็ไปเห็นอยู่ในคลองน้ำ
ครับ
ในตะคลองก็เป็นหัวน้ำทางเฮานะทางหินแห่เฮาล่ะไปเบิ่งเพิ่นแม่กับลูกนอนมืนตาเมาอยู่ลูกน่ะเด่นกองใส่แม่เลือดเกือกเลือด
ครับ
อืม
เกือกเลือดเกือกอันนั้นแม่แม่น่ะนึกว่าเอ้าเป็นอีหยังล่ะอันง่วงคิดจ้าเจ้าข้าว่าซั่นง่วงคิดแล้ว
อืม
ลูกก็ออกมานั่งท้องแล้วเปิดออกมาเลย
ครับ
ลูกก็นั่งอยู่ในท้องแม่น่ะนั่งเล่นน้ำน้ำมันเลือดน้ำมันเล่นใส่เล่นพุ่งแล้วน่ะเป็นตาย้านตาย้านวันนี้
ครับ อืม
วันนี้ครูบาเลยงวกไปหาคนให้มาซอยมางวกเบิ่งแล้วเราก็อุ้มลูกก็อุ้มใส่แล้วเนี่ยย่างลงไปห้องห้องน้ำห้องห้วย
ครับ
ห้องห้วยไปล้างเลือดไปน้ำน้ำแดงจึ้งคือห้วยเป็นห้วยนะ
ค่ะ
แล้วเอาเอาลูกแล้วกับใส่แล้วน่ะหอบไป
ครับ
แล้วก็ไปไปล้างเลี้ยวเห็นแต่ข้างหลังน่ะเลือดแดงไปแล้วน้ำไหลแรง
ครับ
ว่าเป็นโตอีก
อืม
แปลซ้อยกันเอา
อืม
แต่ครูบาแปลก็คือ สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
อืม
โอ้ค่ะ
อืมสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ
แล้วบัดนี้ครูบานี่นี่ไปซื้อยามัน
ครับยาแก้ยังครูบา
ยาแก้แพ้
ยาแก้แพ้
ไปบางหันนี่
ครับ
ไปบางหันแล้วเข้าไปในบ้านน่ะ ไปหายายพรพอ
ครับ
บัดนี้ไม่ออกไม่ออกอะไรไม่ออกคนบ้านนั่นน่ะไม่ออกนะเราเลี้ยงครูบาแต่ยังน้อย
ครับ
ไม่ออกไม่ออกกรรม เราเราเอิ้นครูบาน่ะบักครูบาเติงแล้วหูครูบาใหญ่เติงนั่นยังน้อยแล้วเราเลยติดเอิ้น
ครับ ครับ
บัดนี้เราโอ้ยเจ้าอย่าไปเว้าให้ไผฟังเด้อว่าซั่น
ครับ
ลูกชายน่ะไปนอนอยู่หน้างวดก้อนน่ะผีหน้ามาบอก
ครับ
ผีหน้ามาบอกสองสองสอง
ครับ งวดงวดที่แล้วนะ
เออ
โอ
แล้วแล้ว
้เกือบแตกสามตัวที่มันออกสองสองหนึ่ง
เออเออผีหน้ามาบอกสอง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 ว่าซั่น
ครับ
แล้วคนบ่เล่นเลขคนบ่กินเหล้าได้คือเฒ่านั่นเด้
ครับ
แล้วไปนอนเฝ้าเฝ้าเอาเอางัวไปเลี้ยงอยู่หน้า
ครับ
อ่า อันบัดนี้อันเราก็เลยมาเล่าให้แม่เราฟัง
ครับ
งวดนี้มาล่ะมาเมื่อคืนเมื่อมาคืนวันพระเลย
ครับ
แล้วครูบาขี่รถไปแล้วเราบอกครูบาอย่าเฝ้าไปว่าซั่นอัน ข้าน้อยมีหยังสิเล่าให้ฟัง ลูกชายข้าน้อยอันชื่อไอ้ลิง
ครับ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นไปนอนหน้าล่ะ
อืม
เพิ่นเลยมาเล่าให้แม่เพิ่นฟังเพิ่นบ่เลยเรียกทั้งแม่ทั้งลูกเลยเด้
ครับ ครับ
งวดก่อนก็มาบอกให้แม่ฟังอยู่
โอ้ผีบอกคนคนบอกขึ้น
เออ
นะถ้าสองสองสองลดมาลดแต้มหนึ่งกับสองสองหนึ่งขึ้นกับสองสองสามอืม
เออแต่มันบ่เข้าดอกเลขนะ
ค่ะ
ฝันว่ามาบอกสองสองสองวันที่แล้ว
เอองวดก่อนน่ะสองมุกมานี่ มาอีกแหละผู้เก่าล่ะแล้วว่า
ครับ อืม
ผู้เก่าน่ะมาบอก งวดนี้ก็มาบอกอีกว่าซั่นเราก็มาบอกแม่เรา
ครับ อืม
แม่เราก็บ่เว้าเด้ฮ้องยังว่าดวงดีอยู่
ครับ
มันก็เลยมอกับของครูบาพอดี แต่อันตัวใดว่าซั่นเราว่าอันเจ้าอย่าไปอันเจ้าเจ้าอย่าไปบอกไปเด้อว่าซั่นข้อยบ่บอก มาลิงไปนอนน่ะผีผู้ผู้เก่าล่ะ
ครับ
มาบอกมันอีกงวดก่อนน่ะบอกสองสองสองว่าซั่นเลขมันออกสองสองหนึ่งว่ะ
อืม อืม
งวดนี้มามาบอกวันพระว่าหั่นล่ะ
ครับ
มาบอกสามสองสี่
สามสองสี่
แม่น
ผีหน้าบอก
แม่น
แต่ของคู่บาให้หนึ่งสี่ตัวเดียว
แม่น
ตัวเดียวเล่นมาครับผม
สี่หนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
แม่น
บ่มีสามตัว
สามตัวก็อาศัยแปะน้ำเขาแล้ว
สี่หนึ่งตัวเดียว ไอ้เลขผีหน้าบอก
อันนี้เลขฝากมันตรงกันกับครูบาเมื่อกี้
ผีหน้าบอกสามสองสี่
แม่น
เอา
โอ้ยสามสี่สอง
ครับ
สามสี่สองบ่แม่นสามสองสี่
สามสี่สอง
เออเออ
อืม
แม่
บ่เป็นสามสองสี่
แม่น
สามสี่สองท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเถาจะเขียนให้ นะครับแล้วก็เลขของหลวงพี่ยุปราซาบ่เปลี่ยนบ่ครับผม
บ่ได้ฉันโทรถามอยู่เด้
ครับ
เปลี่ยนหรอมั้ง
กับตัวเก่านะครับเนาะ
เก่าล่ะ
อ่าเดี๋ยว ลงย้ำให้ เอฟ ซี เพิ่นนำนะครับผมเอาเดี๋ยวเบาเถาเขียนให้นะครับ ปูเพิ่นมาอยู่ไหมยังท่านได้ฟันมาครับผู้บ่า
บ่บ่จมอยู่เด้
<laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับตัวเดียวนะครับ ครูบาว่าได้ซีหนึ่งนี่แหละนะครับ ฝันนะครับฝัน
คือ คือเราอะล่ะ
ฝันเห็นแต่เด็กหน่อยเนาะ
แม่น
บาดมาฟ้าฝันเห็นผู้ยิ่ง ถูกวัวขวิดนะครับผม
อืม
เออแล้วก็เห็นเด็กหน่อย เด็กน้อยกับเลือดบ่ครับ
บ่อันอันฝันที่แรกน่ะฝันต่อต่องวดพู้นฝันว่าไปไปย่างไปไสไปเด็กน้อยนี่อยู่เทิงอยู่เทิงเถียง
ครับ
บ่มีคนเลยอุ้มอุ้มอุ้มมันว่า อุ้มอุ้มอุ้มมันบอกให้อุ้มลงนั่นล่ะครูบาบ่กล้าอุ้มลงมันเป็นแม่ยิง
ครับ เอานะครับซีหนึ่ง แล้วครูบาว่าเด็กพีหน้าบอกนะครับงวดที่แล้ว อ่า
บ่เข้า
ไม่ออกคนบอกผีหน้ามาบอกลูกไส้เพิ่นสองสองสองบอกเขาดอก
อืม
แต่ว่าพี่บอกคนคนบอกขึ้นเนาะ
อ่า
ถ้าลดลงสองสองหนึ่งนี่ก็เขาด้วยท่านผู้ชม เขาสามตัวพอดี
เออ
อ่างวดนี้มาบอกสามสี่สอง นะครับอันนี้ย่ำของหลวงพี่อยู่ป่าช้าท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาของหลวงพี่ หางเดียว นะครับหนึ่งสองเจ็ดตัดเข่ากันหนึ่งสองสองหนึ่ง ของหลวงพี่ไหมาตรงงวดที่ว่าฝันรถปูอยู่ป่าช้าแลนลงหน้า
แม่น
ไหลลงหน้าเขาแลนลงหน้าเขาทะเบียนรถปูหนึ่งแปด หนึ่งแปดหกเก้า นะครับ
โอ้ยคักเด้ ปลาม่วนปลาเข้าไปอาจจะ
อืม
เป็นจั่งใดเราก็บ่รู้จักนำเพิ่นนี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็เว้าคุยกันอยู่เว้าเราบ่ได้ เผินๆผ่านๆน่ะนี่ล่ะเพิ่นเน้นก็สองคู่นี่ล่ะก็แต่แต่พู้นล่ะแต่บ่อยากไปทุกข์ลำลีลำไรนำหลาย
ครับ อืม อืม
พี่มันคัก
สี่หนึ่ง
บ่เป็นโตดอกม่วนนี่บ่ได้ฝันเป็นโตเป็นเตอหยัง
อ่า ครับ
แล้ว กันสิเอาเอาสามตัวให้ครูบาเนี่ย ครูบาขอแอบแอมแปะหลักร้อยนำเขาเจ้านะ
ครับ อะไรครับผม
เขียนให้ครูบาใส่อยู่นี่นี่
ครับ
สาม สี่หนึ่ง
ครับผม
อืม นี่ล่ะ
สามสี่หนึ่ง
ขอ บารมีผีหน้านะแต่เอาแต่หลักร้อย
ครับเอา ถ้าสามตัวสามสี่หนึ่งท่านผู้ชม
บ่หานี่เห็นบ่ กะซั้นครูบาบ่ลงเด้เพราะว่าเลขมันใกล้ครูบา
ครับ อืม
ไปพอดีไปซื้อยา
อืม
ยาแก้แพ้มันเป็นหวัด
เอา อันนี้ของหลวงพี่อยู่ป่าช้างวดที่ผ่านมานี่ครับสองหนึ่งมาหนึ่งสอง ครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอ
บ่หลายดอก
นะครับผม เอาผู้ใดมาก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเจ้าของหลวงพี่อยู่ป่าช้านี่ครับ ที่เพิ่นให้ตรงวดนะครับหลวงพี่ที่เพิ่น อ่าฝันว่ารถนะครับปู่อยู่ป่าช้านะครับ ไหลแลนลงหน้า อยู่สั่งมั่งอยู่แล้วเขาแล้วแลนลงหน้าเขา
เออแต่ครูบาครูบาคือ ไล่ไล่เองเด้
ครับ
ถ้าถ้าถ้าสิเน้นตัวเดียวก็คือตัวนี้ล่ะ
หกเก้า
เพราะว่าตัวนี้มันมันมันอยู่หน้าแหม
ครับ
บ่จำบ่จำเป็นปานใดดอก
ครับ
อันเน้นเน้นคือเน้นตัวนี้ตัวเดียวโคโลเลยนี่
เด่นคือตัวนี้
แม่นแม่น เออ
เอาท่านผู้ชม
นี่ล่ะ จบ
เก้านะครับผม
บ่ต้องไป
เอาแคปหน้าจอนะครับ ของครูบาสี่หนึ่งเม็ดเดียวนะครับผู้ใดมักเลขพี่หน้าบอกกับสามสี่สอง
แม่น
พี่มันจะเป็นสามสี่หนึ่งคือว่าเนาะลดแต้มผมสามสี่หนึ่งพอดี
อ่าเพราะว่ากะซั้นครูบาก็บ่เว้าให้ฟังดอก
สามตัวนี่ครูบาว่าตัดตัดเอาหรือผู้ใดมักนี่นี่ก็จับใส่เอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ
หาหามันหาหาหามันเป็นคือจั่งหนึ่งสองอะเนาะ
ของหลวงพี่อยู่ป่าช้า ครับ
ก็เฮาก็เฮาก็อันนั้นเอา
เอาแคปหน้าจอ
อันนี้บ่เป็นโตดอกกับแปรก็เป็นหนึ่งก็กลับเป็นแน่หนึ่งสี่พร้อมส่ำนี้ล่ะ
ครับ อ่า
มันบ่หลายดอก
เอากราบขอบคุณขอบคุณครูบาท่านผู้ชม ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมให้โชคให้มาน นะครับพอกัน อ่าคลิปหน้านะครับบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ